สามเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการกรีดบาดหน้ายาง เพื่อรู้ไหมคะว่าหลายคนค่ะมีปัญหามากเลยว่าในสวนยางของเรานะคะไม่ว่าเราจะไปกรีดยางเอง หรือเราไปจ้างคนกรีดยาง เราก็ไม่ได้ศึกษาหาความรู้ หรือว่าเราคิดว่าเรามีความรู้อยู่แล้ว แต่ว่าพอเรากลับไปดูสวนยางของเรา กลายเป็นว่ากรีดบาดหน้ายางเต็มไปหมดเลยทำให้เปลือก ตะปุ่มตะป่ำเป็นแผล อู้เราจะทำยังไงดี จะสามารถกลับมากรีดยางได้ไหม ของบางอย่างนะคะก็สามารถแก้ไขได้ แต่บางอย่างแก้ไขไม่ได้ค่ะ โดยเฉพาะการไปกรีดบาดหน้ายางค่ะ ไปกรีดบาดเยื่อเจริญ ซึ่งเยื่อเจริญเกี่ยวข้องกับการสร้างเปลือกขึ้นมาใหม่ อันนี้สำคัญค่ะ วิธีการก็คือจะต้องรู้จักวิธีป้องกันนะคะ เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ตามครูพิศมัยมานะคะสามเทคนิคนะคะในการที่ป้องกันการกรีดบาดหน้ายาง อันแรกก็คือเราจะต้องไปฝึกฝีมือการกรีดยางค่ะ เย็นนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเกิดมากับสวนยาง รู้จักสวนยางมาแล้ว แต่ว่าบางครั้งนะคะเทคนิคการกรีดยางมันก็ผิดเพี้ยนไปได้บ้าง ครูสมัยเคยไปเจอค่ะ อย่างทางเขตกรีดยางมานาน เขากรีดยางโดยที่เขาไปเปลี่ยนความยาวของรอยกรีดเป็นกรีดยางหน้าสั้น ไปกรีดแค่สิบเซนติเมตรก็คือแบ่งสีหน้า แล้วเขาไปกรีดกลายเป็นว่าหน้าสั้นเกินไปไปกรีดลากนะคะลากมือ พอไปกรีดลากมือขาก็ตายด้วย ก็ทำให้เขากรีดบาดได้ค่ะ วิธีการก็ไปแก้เข้าใหม่ก็คือไปขยายความยาวของรอยกรีดสามหน้าก่อนนะคะ ก็คือความยาวก็เริ่มเป็นถึง ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นก็ให้กรีดแบบกระตุก การกรีดแบบกระตุกข้อมือจะช่วยให้เราบังคับความหนา ของเปลือกยางได้ ความลึกของเปลือกยางได้ ไม่ให้กรีดบาดหน้ายางได้ค่ะ นอกจากนั้นเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับต้นยางด้วยค่ะ จะต้องรู้เขารู้เรานะคะ จะต้องรู้จักต้นยางด้วยค่ะ รู้จักโครงสร้างของเปลือกยาง ว่ามีเปลือกชั้นนอก เปลือกชั้นใน มีเยื่อเจริญ ถ้าเราไปกรีดบาดเยื่อเจริญเมื่อไหร่ก็จะสร้างความเสียหายให้กับเราด้วยค่ะ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์ยาง อายุยาง เพราะเกี่ยวข้องกับความหนาของเปลือกยางในแต่ละพันธุ์ ในแต่ละช่วงอายุความหนาของเปลือกยางก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับต้นยางค่ะ อันที่สองก็คือเป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับการกรีดยางด้วย เราจะต้องรู้ขนาดของต้นยางที่เราเปิดกรีดค่ะ การที่เราไปเปิดกรีดต้นยางต้นเล็กก็เปลือกบาง เปลือกไม่สมบูรณ์ กรีดยางก็ได้ผลผลิตน้อย แล้วก็กรีดบาดต้นยางได้ รู้จักองศานะคะ ก็คือมุมในการกรีดยางจะต้องทำมุม สามสิบ องศาค่ะ บางคนเป็นมุมเฉียงเกินไป สี่สิบห้า หรือว่าบางคนเป็นมุมนอน อันนี้ก็ให้ผลผลิตน้ำยางน้อยนะคะ ด้านที่สามก็คือการแบ่งเส้นหน้าหลังค่ะ การขีดเส้นหน้าหลังยาวลงมาประมาณ สามสิบ เซน มีข้อดีก็คือช่วยป้องกันการกรีดบาด เวลาเรากรีดยางส่วนใหญ่นะคะ คนกรีดยางจะไม่ค่อยทำเส้นหน้าหลัง คิดว่าสายตาตัวเองดีนะ ทำให้รอยกรีดทั้ง ทั้งหน้ากรีดยางตรง แต่จริงๆแล้วบางคนก็เบี้ยวไปเบี้ยวมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การที่เราไปมัวแต่พะวงก็ทำให้มีโอกาสกรีดบาดได้ และประโยชน์ของการทำเส้นแบ่งหน้าหลังก็คือช่วยทำให้เรากำหนดความสิ้นเปลืองเปลือกต่อปีได้นะคะ และที่สำคัญก็คือจำนวนต้นกรีดยางต่อวันค่ะ เราไปกรีดยางมากเกินไป บางคนกำหนดเลยว่าวันหนึ่งสองคนผัวเมียจะต้องกรีดได้ประมาณ สองพันแปดร้อย ต้น นั่นก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นต่อคนในการกรีดยางนะคะ ถ้ากรีดยางอย่างพื้นที่เหมาะสม พื้นที่ราบก็จะกรีดยาง หนึ่งชั่วโมงจะกรีดได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ต้นค่ะ ทั้ง ห้าพันสี่ร้อย ต้นเนี่ย หกชั่วโมงเลยนะคะ การทำงานที่มากเกินไปที่นานเกินไปทำให้เราเมื่อยล้าไปดูเลยค่ะว่าฝีมือการกรีดยางเราใช้ไม่ได้ค่ะสามก็คือเทคนิคการลับมีดยางค่ะ เราจะต้องรู้จักค่ะว่าต้นยางอายุเท่าไหร่เราควรจะใช้มีดอะไรบ้าง ต้องเลือกมีดให้ถูกต้องด้วย แล้วก็การลับมีดเทคนิคสำคัญค่ะ ลับมีดให้คม ถ้าใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรด เพื่อไม่พลาดรายการดีๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง เพื่อให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มค่ะ เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้และประสบการณ์ที่เป็น ทำสวนยางเองค่ะ มาช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางให้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ไปกดลิงก์หรือว่ากดที่ข้อความบอกว่าสนใจ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ เข้ามาเรียนรู้กับครูพิสมัยนะคะ แล้วเราจับมือทำปั้นเงินล้านกันค่ะ